บอสขอนิดเดียวครับ
เมื่อกี้ท่านนายกท่านนายกได้กำชับอะไรยังไงบ้างไหมคะ
เอ่อความคืบหน้า เป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อยังยังนะครับเพราะรายงานท่านเบื้องต้นก่อนท่านก็มีติดภารกิจนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
เห็นว่าจะมีการตั้ง
อ่า
ตั้งคณะกรรมการมาตรวจสอบเรื่องดังกล่าวด้วยครับ
อ๋ออันนี้ก็ทราบเบื้องต้นนะฮะเดี๋ยวคงรอรอนโยบายท่านนายกอีกทีหนึ่งนะครับ
ผบนายตำรวจที่เกี่ยวข้องเนี่ยต้องสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ไว้ก่อนไหม
ได้ได้สั่งตลอ
เดี๋ยวต้องรอดูจากพนักงานสอบสวนของนครบาลก่อนนะว่าว่าเขารายงานยังไงนะครับ
คือเรื่องนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะกระทบกับ ตรอีกครั้งหนึ่งผบเราจะ ดำเนินการยังไงไหมคะเพราะว่า
คือเรื่องนี้เนี่ย
เกี่ยวกับระดับใหญ่เลย
ท่านนายกท่านก็ให้ความสำคัญท่านก็ให้สัมภาษณ์ไปแล้วแล้วว่าจะให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายผมว่าจะให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายคือเรื่องนี้ก็สืบเนื่องจากมีการขยายผลมา จากชุดไอ้สปสเนี่ยที่ ดี ซี ที เนี่ยเมื่อสองเดือนที่แล้ว แล้วก็ขยายผลแล้วก็มีการขอหมายจับที่ศาลนะครับทั้งหมด ยี่สิบสามหมายนะฮะแล้วก็ มีตำรวจแปดหมายพลเรือนสิบห้าหมายนะครับวันนี้ก็มีการเป็นการจับกุมตรวจค้นตามหมายจับนะครับ รายละเอียดเนี่ยผมเชื่อว่าเดี๋ยวผมจะให้ทาง ผู้ที่รู้เรื่องดีที่สุดเนี่ยเดี๋ยวพอได้รายละเอียดไปค้นทุกจุดแล้วให้เขาแถลงอีกทีหนึ่งนะครับ
ข้อมูลเบื้องต้นนี่เกี่ยวเกี่ยวข้องกับสารวัตรสัวหรือว่าเครือข่ายเมฆรามาไหม
อันนี้ยังยังไม่ได้ ได้ยินนะไม่ได้ยินนะเกี่ยวกับเรื่องของมินนี่มินนี่นะ
อ่าผบเห็นคลิปที่ที่ที่ท่านอ่า
คลิปที่ท่านสุรเชษฐ์ไปร้อง
อ่ารองโจ๊กไปกินงานเลี้ยงกับงานเลี้ยงของของมินนี่ยังคะ
ยังยังยังไม่ได้ดูเนื่อง
ที่เผยแพร่โซเชียลอันนั้น
ยังไม่ได้ดูเนื่องจากเมื่อเช้าก็ประชุมอยู่เรื่องกับท่านนายกอยู่นะไม่ได้ดู
อืม แต่จริงๆแล้วคือการการร่วมงานแบบนี้เนี่ยในทางปฏิบัติงานหรือว่าส่วนตัวเนี่ย มันผิดไหม
อ๋อยังนะยังนะต้องต้องให้ความเป็นธรรมนะเรื่องนี้ต้องมีการสอบสวนและเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ผมว่า คงจะต้องมีการตรวจสอบให้ชัดเจนทุกเรื่องนะครับ ถึงแค่ไหนแค่นั้นก่อนนะครับตามข้อมูลของฝ่ายดำเนินการฝ่ายสืบสวนนะครับสอบสวนนะ
คือปฏิบัติการเมื่อเช้าเนี่ยที่ตำรวจไซเบอร์บุกเข้าไปตรวจค้นที่บ้านของรองโจ๊กเนี่ยคนเขาก็มองไปว่ามันอาจจะเกี่ยวข้องกับการ สรรหาการคัดเลือกผบ.ตร.วันที่ยี่สิบเจ็ดนี้
ก็น่าส่วนตัวผมคิดว่าไม่ไม่ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะครับเพราะว่าเป็นการทำงานจากการขยายผลแล้วก็เรื่องนี้ก็ยังไม่ได้เกี่ยวกับท่านรองโจ๊กเกี่ยวกับอาจจะแปดคนอาจจะเป็นลูกน้องท่านนะ
อืม
ไม่ใช่
คือณขณะนี้
ต้องให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายนะ
ไม่ใช่ความขัดแย้งภายในองค์กรตำรวจระหว่างสอ่งนายตำรวจใหญ่ป่ะครับ
เอ อ คือผมเชื่อว่าไม่นะครับเป็นเรื่องของหลักฐานไปถึงใครแค่นั้นเองมันมันมีคดีตั้งต้นอยู่นะครับแล้วก็ไปสอบสวนแล้วก็ขยายผลไป
ผบคือต้องขออนุญาตถามผบอย่างนี้เลยเนาะว่าพอดีแบบคดีมันต่อเนื่องกันตำรวจเนี่ยคือมีคนเขามองไปว่าเออมีการหักตัดแข้งขัดแข้งหักขาขัดแข้งขัดขากันหรือเปล่าถึงเล่นกันแรงแบบนี้
คือคือ
คำถามที่คนเขาถามกันในโซเชียลขนาดนี้เลยค่ะผบ
คือขออนุญาตนะฮะทุกอย่างนะมันเป็นพยานพยานหลักฐานเนี่ยอย่างที่คดีการเสียชีวิตของผู้กำกับ เบิ้มเนี่ย
อ่ะกับเบิ้มสารวัตรแบงค์
เออเออสารวัตรผู้กำกับเบิ้มเนี่ย ก็ตอนแรกก็มีข่าวว่าจะเป็นฆาตกรรมฆาตกรรมอะไรผมก็ไปตรวจสอบด้วยตนเองแล้วแล้วว่าถามจากภาคหนึ่งแล้วก็ไปดูพยานหลักฐานเองก็ไม่ใช่เป็นการฆ่าตัวตายนะครับเบื้องต้นก็สรุปได้อันนั้นก็มันเป็นข่าวลือไปข่าวลือมาทุกอย่างเป็นไปตามข้อเท็จจริงนะครับใครถึงใครเนี่ยก็ต้องเป็นไปตามข้อเท็จจริงนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวพอตำรวจที่อยู่ในงานใครจะผิด
อืม
จะละเว้นจะจะให้การเท็จหรือไม่ก็เป็นไปตามข้อเท็จจริงนะครับเพราะทุกอย่างมันเป็นตามข้อกฎหมายก็ต้องให้พนักงานสอบสวนเขา รวบรวมพยานหลักฐานนะครับเราไม่อยากจะพูดก่อนนะครับ
เราจะจะชี้แจงหรือว่าจะ
ก็ชี้แจงตามข้อเท็จจริงตามที่มีข้อเท็จจริงอยู่นะครับผมก็ชี้แจงตามนั้นและข้อจริงวันนี้
อธิบาย ค่ะ
ไปค้นหลายจุดมากนะครับเดี๋ยวผมก็จะขอสรุปในช่วงบ่ายว่า มียังไงแล้วก็ขอให้เขารายงานมาก่อนแล้วก็ พนักงานสอบสวนที่เป็นต้นคดีนี้อยู่ที่นครบาลก็ต้องดูว่าเขา ต้องการให้มีการตั้งคณะทำงานสืบสวนสอบสวนในระดับต่อเราหรือไม่นะครับเพราะว่ามันมีเกี่ยวพันหลาย ผู้ต้องหาหลายคนหรือหลายจุดต่างๆเดี๋ยวก็ถ้าเขาเสนอมาผมก็จะพิจารณานะครับ
คือจากข้อมูลเรื่องแปดนายเนี่ยครับเส้นทางการเงินมูลค่ามันสูงขนาดไหนครับ
ท่านผบครับ
อะไรนะครับ
เส้นทางการเงินที่เกี่ยวข้องกับตำรวจแปดนายที่อยู่ในข่ายเนี่ย
อันนี้ยังไม่ได้รับรายงานชัดเจนนะเดี๋ยวขอรายงานชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แต่แต่ถ้าเกิดสาวไปถึงตัวท่านสุรเชษฐ์นี่ท่านก็ต้องโดนตรวจสอบด้วยป่ะครับ
ยัง อันนี้ยังไม่ได้ผมยังไม่ได้ได้ข้อเท็จจริงถึงขนาดนั้นเดี๋ยวขอให้ได้รับรายงานให้ชัดเจนก่อนนะครับ
จะเรียกท่าน
ท่านผบครับ
ค่อยเป็น
มาพบเมื่อ
ขอย้อนกลับไป
ค่อยไป
ไหร่ครับเนี่ย
นิดนึงการบุคคลบ้านบิ๊กโจ๊กครั้งนี้ท่านผบทราบเรื่องก่อนหน้านี้ไหมครับ
คือได้รับรายงานมาเมื่อเช้านะครับแล้วก็บ้านนี้ยังไม่แน่ใจเป็นบ้านใครนะฮะเพียงแต่ว่าต้องการไป จับบุคคลตามหมายจับนะครับนะครับอันนี้บ้านใครผมยังไม่ทราบเลยนะครับ
หมายถึงเพิ่งทราบเมื่อเช้านี้ตอนที่เข้าไปเป็นปฏิบัติการ
ก็เขารายงานมานะครับเขารายงานมาเมื่อเช้าว่ามีการเข้าไป
คือ
คือต้องมีคนใหญ่กว่าผบตรครับถ้าถ้าท่านท่านผบตรเพิ่งทราบ
อ๋อไม่ไม่ไม่มันเป็นไปตามหน้างานของเขานะครับเขาก็มีหนังสือขอต้องไปถามข้อจริงกับทาง หัวหน้าชุดนะครับผู้ปฏิบัติการ
ผบได้คุยกับท่านสุรเชษฐ์หรือยัง
ยังไม่ได้คุยนะครับผมก็ติดภารกิจเนี่ย
คือตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่ที่มีการ
ยังยังไม่ได้คุย ยังไม่ได้คุยฮะ
ตรวจค้นบ้านเมื่อเช้านี้ก็คือ
ยังไม่ได้คุยฮะ
ต้องเรียกเข้าพบ
ขอบคุณครับ
ต้องเรียกเข้าพบเมื่อไหร่ไหมครับท่าน
หนักใจไหมครับท่านคดีนี้มันเป็นถึงบิ๊กตำรวจด้วย
ทุกคดีมันก็มีความหนักใจทั้งนั้นนะ
ครับ
ขออนุญาตระวังรถนะครับ ครับระวังรถครับ ครับครับก็ต้อง ต้องให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายนะฮะ
ค่ะ
จะไม่ปล่อยให้ช่วยเหลือเขานะครับครับต้องให้ความเป็นธรรมทุกฝ่าย
สัมภาษณ์ไปแล้วครับ
ก่อนให้